เราสามารถปล่อยบอทออฟไลน์รับ EXP ได้โดยไม่ต้อง on ยาวนานถึง 12 ชั่วโมงด้วยกัน สวัสดีครับผม MRSilver ในเกม Yulgang: จุติยุทธภพเลือดใหม่ และก่อนที่เราจะไปรับชมคลิปผมก็จะมาแนะนำร้านค้ารับเติมเงินเกม เติมถูกกว่าเติมเองร้าน PowerPay เขาจะช่วยประหยัดเงินในกระเป๋าของเพื่อนๆได้เยอะเลย ไม่ว่าจะเป็นเกม Ragnarok Rebirth Wuthering Waves Black Clover M Genshin Impact และยังมีเกมอื่นๆอีกมากมาย สามารถทักไปที่ PowerPay หรือแอดไลน์ฉะนั้นนึกจะเติมเกมนึกถึง PowerPay นะครับภายในเกม Yulgang เราสามารถปล่อยบอทได้ด้วยนะครับ แต่การปล่อยบอทเราต้องเลเวล 40 ขึ้นไป แล้วก็เข้ามาสู่หน้าเมนูการบอทจากตรงนี้ เขาก็จะมีแนะนำ monster ในช่วงระดับเลเวลที่เราต้องการ และค่าพลังป้องกันที่แนะนำเพื่อให้เราบอทได้ง่ายและสบายมากขึ้น ด้วยความที่ว่าบางจุด monster จะเยอะมากๆ และถ้าเราทำพลังป้องกันไม่ถึง เราอาจจะโดน damage ตาย เพราะว่าเขาจะมีพวก monster สัตว์ร้ายที่จะมี damage มากกว่า monster แบบปกติ ในกรณีที่เราหาจุดที่มีสัตว์ร้ายหลายจุด โดยที่เราไม่ไปบอทพวก monster ซ่อน อะไรพวกนี้ก็จะทำให้เราบอทได้ง่ายมากยิ่งขึ้น แล้วก็ monster ต้องไม่เลเวลน้อยมากกว่าเรามากจนเกินไป อยู่ระหว่างไม่เกิน 10 เลเวลของเรานะครับ ถ้าเราอยากจะได้ EXP อยู่นะ ในส่วนของผู้ช่วยการบอทการบอทเหมือนเราเปิดคอม ตีโจมตีแบบปกติ เพราะไม่ว่าเราจะซื้อบัตร VIP เก็บของอัตโนมัติ ซื้อยาอัตโนมัติ รีไซเคิลอุปกรณ์อัตโนมัติ การซื้อลูกศรอัตโนมัติก็จะได้สิทธิพิเศษเหมือนแบบปกติ แล้วก็การบอทเนี่ยผู้เล่นต้องมีเลเวล 40 ขึ้นไปถึงจะสามารถบอทได้ โดยในการบอทให้เราไปเลือกจุดบอทที่เราต้องการบอทแล้วไปบอทออฟไลน์เป็นเวลา 5 นาที หลังจากที่เราได้จุดเรียบร้อยแล้ว สมมติว่าผมจะบอทจุดนี้ผมก็เอาตัวละครมาทิ้งไว้ก่อนในจุดนี้ทำการบอทแบบปกติ จากนั้นหลังจากที่เราออฟไลน์เป็นเวลา 5 นาทีเรียบร้อยแล้ว เขาจะเริ่มบอทอัตโนมัติ ซึ่งจะมีผลเท่ากับการล่ามอนแบบปกติ แล้วก็ในการบอทแบบออฟไลน์ จะได้ผลลัพธ์การบอทที่จุดบอทเท่านั้น จะไม่มีผลกับบอทที่เกิด แต่ก็จะมีความเสี่ยงในการบอทนะครับ เพราะว่าในกรณีที่เราพลังป้องกันน้อยหรืออาจจะโดนผู้เล่นคนอื่นๆ หมายหัวได้ และเมื่อตัวละครตายจะกลับเมือง แต่จะได้ผลลัพธ์แต้มบอทแล้วก็ซึ่งการบอทแบบออฟไลน์ เราจะได้รับผลของยาแกนหญ้า 30%และ buff สมาชิกด้วย อย่าง buff พวกบวก EXP แบบนี้ครับมีผลเหมือนกันหมดนะ ยิ่งไปกว่านั้นนะครับในการบอทออฟไลน์แต่ละครั้งจะรับผลได้สูงสุดเพียงแค่ 12 ชั่วโมงเท่านั้น ฉะนั้นเราอาจจะต้องเข้ามาเช็คทุกๆ 12 ชั่วโมง เข้ามารับก่อนแล้วก็มาเซตบอทใหม่ และสำหรับการบอทจะได้รับเพียงแค่ครั้งเดียวหลังจากออนไลน์เนี่ยเราสามารถมารับได้นะครับรายได้ EXP โดยรวม ส่วนถ้าผลของยาแกนหญ้า 30% ที่หายไปในเมื่อออฟไลน์ จะชดเชยให้ภายหลัง หัวข้อสำคัญนะครับผู้ช่วยในการบอทแบบออฟไลน์ จะสิ้นเปลืองตำลึงเงิน ในทุกนาทีเมื่อมีตำลึงเงินไม่เพียงพอ สามารถล็อกอินเพื่อเติมตำลึงเงินให้ครบและรับ EXP ได้นะครับ โดยเขาก็จะแสดงรายละเอียดหลังจากที่เราออฟไลน์นะ เวลาในการออฟไลน์จำนวน monster ที่กำจัดและผลของ buff อย่างเช่นตอนนี้ผมได้นาทีละประมาณ 60,000 อยู่ราวๆนี้ แต่ถ้าผมออฟไลน์แต่ต้อง 5 นาทีขึ้นไปนะครับ ดูเวลาจากด้านล่าง ตอนนี้ 18นาฬิกา 41 ในกรณีที่เรากดออกเกมไปเลย แบบนี้เขาจะไม่ตีมอนให้นะ เราจะได้ระยะเวลาในการออฟไลน์ก็จริงนะครับ แต่ EXP ที่เราได้เห็นไหม700 เราต้องกดออกเกมจากการตั้งค่า แล้วก็กดมาที่เมนูการออกเกมจากตรงนี้นะครับ ในกรณีที่บอทไม่เอ๋อนี่เลยครับ หลังจากที่ออฟไลน์ไปเป็นเวลา 9 นาที ก็สามารถกำจัด monster ไปได้ 18 ตัวนะครับ EXP จากการกำจัด monster จะอยู่ที่ 36,000 ส่วนจาก buff ยาแกนหญ้าจะอยู่ที่ 10,000 แล้วก็ buff วิถีแห่งจอมยุทธจะได้อีก 9,000 โดยรวมแล้ว EXP ที่เราได้รับก็อยู่ประมาณ 45,000 แล้วก็ด้านล่างนะครับ 56,000 จากตรงนี้เนี่ยเราสามารถกดรับมาได้นะครับ แต่แน่นอนการบอทอย่างนี้ข้อเสียเลยก็คือเราจะไม่ได้พวกอุปกรณ์นะครับ เราจะได้เป็นกล่องแบบนี้แทน หมาป่าเลือดอสูรจะเป็นกล่องสมบัติกล่องของขวัญปานีบกล่องที่เก็บไอเทม หลังจากที่ใช้ดูก็ดูนะครับว่าเราจะได้อะไรบ้าง ส่วนมากก็จะเป็นเงินตำลึงพวกแต้มฝึกฝนหรืออื่นๆนะครับ ฉะนั้นการบอทแบบนี้อาจจะไม่ค่อยตอบโจทย์สักเท่าไหร่ เราต้องเปิดบอทเองอาจจะดีมากกว่า โดยพื้นฐานแล้วนะครับ ถึงแม้ว่าจะบอทออฟไลน์ได้ อย่างที่เห็นเห็นไหมจากนาทีที่ผมจะได้ประมาณ 6-7 หมื่น อันนั้นบอทไป 9 นาทีแล้วนะครับ EXP ที่เราได้รับยังแค่อยู่ประมาณ 50,000 นะครับ เท่านั้นเอง ดูแล้วการบอทแบบออฟไลน์เขาเน้นการตีธรรมดา คงไม่ได้ใช้ skill ให้เรา เพราะ 9 นาทีจบมอนได้แค่ 18 ตัวนี้มันถือว่าน้อยมากๆเลยนะครับ ก็เหมือนหายไปหลายเท่า แต่ก็จะเป็นตัวช่วยสำคัญนะครับสำหรับคนที่อยากต้องการบอทอยากเก็บเลเวลโดยที่เราอาจจะไม่สามารถเปิดคอมได้นะครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็นหนึ่งตัวช่วยที่ทำให้เราเล่นได้นะครับ ถึงแม้ว่าจะเลเวลไปช้า แต่ดีกว่าไม่ได้อะไรเลยนะ แต่บางทีอาจจะบอทค่อนข้างเอ๋อนิดนึงเราก็ไปตามจุดนั้นแล้วเราก็กดออก แต่ในที่นี้การกดออกเนี่ยเราต้องกดออกจากที่ตรงนี้นะครับ ออกจากเกม อย่าไปกดกากบาทปิดเมนูเกมนะครับ ให้ออกจากเกมจากตรงนี้ ข้อควรที่จะต้องระวังเลยก็คือจากนี้นะครับ ส่วนการที่เราจะเลือกจุดบอทในกรณีที่เราจะหาวัตถุดิบ เราสามารถมาบอท monster map นอกได้ ถึงแม้ว่าจะได้ EP น้อย แต่ถ้าเราต้องการหนังจะเป็นไอเทมแบบนี้นะครับ เราเลือก monster ที่เป็นพวกสัตว์ร้าย ไม่ว่าจะเป็นงูเป็นหมาเป็นหมีตามช่วงระดับ monster level ของเราได้เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเสือขาวหมีแดงอะไรพวกนี้เขาจะ drop เหมือนกัน แต่ในส่วนเมื่อเราเลเวลสูงขึ้น ถ้าเราจะบอทเสือเราก็ไปที่บอทปลอดภัยนะครับ จากตรงนี้สำนักจินมู โดยที่เราไม่ต้องเข้าวังเย็นทะเลเหนือพวกนั้นนะครับ เพราะว่าถ้าเราบอทสัตว์ร้ายด้านบนเนี่ยอย่างน้อยก็มีโอกาสลุ้นหนัง แต่เขาจะเป็น monster level ไม่สูงนะอย่างงูก็เช่นกันนะครับ มีโอกาสที่เราจะได้หนัง แต่ถ้าเป็นพวก monster แบบปกติพวกนี้อันนี้จะไม่ได้หนังนะครับ ที่สำคัญไปกว่านั้นอย่าลืมทำพลังป้องกันตามที่เขาแนะนำนะครับ เราสามารถอ้างอิงจากตรงนี้ได้ว่า monster level เท่านี้เราควรที่ต้องทำพลังป้องกันเท่าไหร่ เพื่อที่จะได้ยืนแบบสบายๆยืนไหว อย่าง monster level 52 ป้องกันที่ควรมีก็อยู่ประมาณ 330 อย่าง monster level 59 พลังป้องกันที่ควรมีก็อยู่ประมาณ 424 นะครับ หรืออย่างตัวนี้กระบี่คู่ป่าภัย ป้องกันที่ควรมีก็อยู่ประมาณ 436 แต่ละตัวเนี่ยจะมีพลังป้องกันที่ต้องการไม่เหมือนกันนะครับ แต่ก็จะใกล้เคียงกันไม่ได้แตกต่างกันมาก อย่าง monster level 56 ตรงนี้ โจรใหญ่ตาโปน นักรบเลเวล 56 เขาแนะนำพลังป้องกันแค่ 385 แต่ถ้าเป็นตัวนี้เห็นไหม57 ปุ๊บโอ้โหป้องกันที่เขาต้องการเนี่ยก็จะเยอะมากขึ้นฉะนั้นถ้าเราจะบอทแบบสบายๆป้องกันไม่เยอะมากก็ไปตัวนี้ก็ได้ศาลาไร้สวรรค์นี่ใช่ไหมแต่ส่วนถ้าเราจะมาตีหมาตีงูอย่างน้อยต้อง 450 460 ขึ้นไปเพื่อจะยืนได้แบบสบายมากขึ้นนะครับยิ่งเราพลังป้องกันเยอะการที่เราโดน damage ก็จะเบาลงเป็นเรื่องปกติถือว่าเป็นหนึ่งสิ่งที่สำคัญมากก็สำหรับใน part นี้มันแนะนำการบอทแบบออฟไลน์ให้ดูนะครับว่าเป็นยังไงแต่บอกเลยนะอย่างที่เห็นถ้าเปิดบอทได้ก็เปิดบอทดีกว่าเพราะ EP ที่เราได้รับเนี่ยจะค่อนข้างต่างกันอย่างเห็นได้ชัดพร้อมกับของเนี่ยก็ไม่ได้ drop ด้วยจะ drop มาเป็นกล่องแทนตามจำนวน monster ที่สังหารที่ถูกโจมตีก็ได้มา18กล่องส่วนเราจะได้ของอะไรไหมก็ไม่ได้อยู่ดีนะครับ <laughs> ยังไงก็ขอบคุณมากๆนะครับที่เข้ามารับชมเจอกันใหม่ part หน้า part นี้ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายครับผมไปแล้วครับ